สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ ก็จะมาเฉลยคำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่า มาตรา 97 แห่งพระราชบัญญัติ ระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พ.ศ. 2547 กล่าวถึงเรื่องใดเอาไว้นะครับ มีตัวเลือกตอบอยู่ทั้งหมด 5 ตัวเลือก กไก่ ขั้นตอนการอุทธรณ์ ขอไข่ ขั้นตอนการร้องทุกข์ คอควาย การดำเนินการทางวินัย งองู โทษทางวินัยทั้ง 5 สถาน จอจาน การลงโทษให้ทำเป็นคำสั่ง ข้อนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ มันเป็นข้อสอบความจำ และก็เคยออกข้อสอบในสนามสอบอาชีวศึกษามาแล้ว ในช่วงสอบช่วง 5960 นะครับ ที่ผ่านๆมา ก็ถามแบบตรงๆนี่แหละครับ ถามว่ามาตรา 99 มันเป็นมาตรา 97 เนี่ยมันทำอะไรกันนะครับ ข้อนี้ก็เลยจำลองในส่วนของข้อสอบ ตัวนั้นมาลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฉะนั้นการตีความ โจทย์ข้อนี้ก็ออกไปในหลายแง่มุมนะครับ แต่ว่าเจตนาจริงๆของแอดมินก็คือว่า อยากจะรู้จริงๆว่ามาตรา 97 เนี่ยนะครับ มันกล่าวถึงเรื่องใดนะครับ ฉะนั้นถ้าท่านไปอ่านมาตรา 97 เนี่ยก็จะเห็น keyword สำคัญที่อยู่ใน มาตรา 97 อย่างชัดเจนนะครับ ฉะนั้น ถ้าใครยังไม่รู้นะครับว่าจะต้องตอบข้อไหนเนี่ยก็แนะนำเลยนะครับ ไป หาอ่าน ข้อมูลได้ที่พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พ.ศ. 2547 มันมีการแก้ไขปรับปรุงน่าจะอีก2ฉบับนะครับ น่าจะเป็น 53 กับ 62 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ นะ แต่ว่าเนื้อหาโดยหลักเนี่ยจะอยู่ในฉบับแรกก็คือฉบับ 2547 นี่แหละครับ ในมาตรา 97 ซึ่งในมาตรา 97 เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของวินัยอยู่นะครับ ซึ่งอยู่ในหมวดที่ 6 เป็นวินัยและการรักษาวินัย นะครับ หมวดนี้ก็จะมีตั้งแต่มาตรา 92 จนมาถึงมาตราสุดท้ายคือ 97 นะครับ ถ้า อ่านหนังสือนะครับ สอบรอบกรณีพิเศษเนี่ยตรงนี้แอดมินก็เน้นมากๆนะครับ เพราะว่ากลัวเขาเอามาออกแล้วเราจำไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็นเรื่องของ เราในฐานะที่จะเป็นผู้ เป็นข้าราชการครูนะครับ จะต้องปฏิบัติตามวินัยของเราอย่างเคร่งครัดนะครับ ฉะนั้น ท่านก็เหมือนกันเนี่ยจะเป็นครูผู้ช่วยหรือเป็นครูในโอกาสต่อไปเนี่ยก็ต้องมาเติมเต็มเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เนื้อหาไปอ่านในพระราชกิจจานุเบกษาไปในเว็บราชกิจจานุเบกษาแล้วก็ไปดาวน์โหลดมาอ่านได้ แต่ถ้าขี้เกียจไปหาขี้เกียจไปรวบรวมนะครับ ในหนังสือของเราจะอยู่ในเล่มสีฟ้านะครับนี่เล่มละ290 บาท จะรวมเนื้อหาของ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติราชการครูเอาไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ ในหน้าปกจะเขียนเนื้อหาไว้นิดเดียว แล้วก็จะไปครอบคลุมในส่วนของหัวข้อที่สอบอยู่ในภาคขอไข่ด้วยนะครับ ก็ ไปดูตัวอย่างหนังสือได้นะครับใน โพสต์ต้นโพสต์แรกของเพจเลยนะครับ เพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษานะครับ นะ ฉะนั้น ถ้าขี้เกียจไปหาที่อื่นนะครับ ก็ลองมาหาในหนังสือตัวนี้เลยนะครับ จบอยู่ในที่เดียว มีข้อสอบให้ลองทำด้วย นะครับ เล่มสีฟ้าส่วนเล่มสีเทาเนี่ยจะเป็นข้อสอบอย่างเดียว ถ้าขี้เกียจอ่านเนื้อหาแล้ว หรืออ่านเนื้อหามาเยอะแล้วก็มาทำข้อสอบในเล่มสีเทาก็ได้นะครับ น่าจะข้อสอบไม่ต่ำกว่า 200 ข้อนะครับ เฉพาะในส่วนของพรบระเบียบข้าราชการครูตัวนี้นะครับ กลับมาที่เรื่องของเรานะครับ ก็จะเฉลยเลยแล้วกันนะครับ ท่าน จะต้อง ตอบคำถามข้อนี้ โดยจะต้องตอบหรือเลือกข้อ จอจานครับ หรือกด emotion เป็นรูปโกรธสีแดงๆนะครับ เนี่ยครับ อันนี้นะครับนี่ ตัวนี้เลยนะครับ จอจาน มาตรา 97 แห่งพรบระเบียบข้าราชการครูนั้น มันจะกล่าวถึงเรื่องของ การลงโทษทางวินัยนั้นนะครับ ให้ทำเป็นคำสั่ง แล้วในคำสั่งนั้นก็จะระบุรายละเอียดไปอีกว่ามันจะต้องระบุ ความผิดอะไรไปบ้าง ระบุเหตุผลอะไรไปบ้าง ระบุ มาตราที่ใช้ในการที่เทียบบัญญัติอะไรไปบ้างนะครับ ฉะนั้น มาตรา 97 ถ้าท่องเป็น keyword แล้วจำได้เนี่ยนะครับ หลายคนจะท่องเป็นมาตรา 97 การลงโทษทำเป็นคำสั่งประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นถ้าท่านยังไม่เชื่อ ก็ลองไปอ่านดูนะครับ ข้อนี้ ตอบจอจานนะครับ มาตรา 97 กล่าวถึงการลงโทษให้ทำเป็นคำสั่งนะครับ มีหลายท่านที่เสียงแตกนะครับ คิดไม่เหมือนกันกับแอดมิน คิดไม่เหมือนกันกับสมาชิกท่านอื่น ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมาลองมาฟังเหตุผลของแอดมินเหมือนกันว่า เอ๊ะ ทำไมถึงตอบจอจานนะครับ ถ้าตอบกอไก่เนี่ย มันเป็นขั้นตอนการอุทธรณ์นะครับ ขั้นตอนการอุทธรณ์เนี่ยมันจะอยู่ในหมวดที่ 7 แล้วนะครับ มันจะเป็นเรื่องของการดำเนินการทางวินัยนะครับ ขั้นตอนการร้องทุกข์ก็เช่นเดียวกันนะครับ จะอยู่ในหมวดที่ 7 แล้วนะครับ พวกนี้จะอยู่หมวดที่ 7 เกือบหมดเลยนะครับ คอควายการดำเนินการทางวินัย อันนี้มันจะเป็นชื่อของหมวดนะครับเนี่ยคอควายเนี่ย มันจะเป็นหมวดที่ 7 การดำเนินการทางวินัยนะครับ นะในส่วนของกอไก่ขอไข่คอควายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนื้อหามันจะอยู่ที่หมวดที่ 7 เป็นต้นไปก็คือตั้งแต่มาตรา 98 นะครับ ส่วนงองูโทษทางวินัยทั้ง 5 สถานอันนี้จะเป็นในส่วนของมาตรา 96 นะครับ ที่เวลาคน ทำผิดวินัยแล้วโดน กคศนะครับตัดสิน นะครับว่ามีความผิดจริงเนี่ยก็จะได้รับโทษอยู่ทั้งหมด5 สถานนะครับจริงๆไม่ใช่กคศอย่างเดียวก็จะมีในส่วนของเขาเรียกว่าผู้มีอำนาจนะครับต่างๆในการที่จะตัดสินโทษไล่ระดับขึ้นมาแต่ว่าทาง พระราชบัญญัติตัวนี้เขากำหนดโทษไว้5สถานในมาตรา96ก็คือ ภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือนลดเงินเดือนปลดออกไล่ออกนะครับหรือถ้าท่องเป็น keyword สั้นๆก็จะเป็นภาคตัดลดปลดไล่นะครับอันนี้คือโทษทางวินัย ดูดีๆนะอย่าไปหลงกันกับอำนาจในการพิจารณาของคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพที่เกี่ยวข้องกับครุสภานะครับ ไอ้นั้นจะเป็นยกข้อกล่าวหาตักเตือนภาคทัณฑ์พักใช้ใบอนุญาตเพิกถอนใบอนุญาตนะครับอย่ามาลงกันนะครับ บางคนท่องแล้วหลงนะครับแล้วมันจะมั่วนะครับถ้าเป็น งองูเนี่ยโทษทั้ง5สถานเนี่ยในมาตรา96มันก็จะเป็น ภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือนลดเงินเดือนปลดออกไล่ออกจะมีแค่นี้นะครับแล้วก็จะแบ่งย่อยเป็นวินัย อย่างไม่ร้ายแรงกับวินัยร้ายแรงนะครับแล้วก็เป็นความผิดเล็กน้อยไปอีก นะครับรายละเอียดของ วินัยก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับอันนั้นงองูคือมาตรา96ส่วนมาตรา97คือจอจานครับ การจะลงโทษ ข้าราชการที่กระทำผิดนะครับตามกฎของคคส.หรือตามระเบียบตามพระราชบัญญัตินี้นะครับจะต้องทำเป็นคำสั่ง มีรายละเอียดของการระบุเหตุผลระบุความผิดระบุมาตราที่ใช้ในการเปรียบเทียบปรับต่างๆลงไปในนี้นะครับ ส่วนกไก่ขอไข่คอควายอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ การดำเนินการทางวินัยนะครับการอุทธรณ์ร้องทุกข์ ซะส่วนใหญ่แต่ว่าผมไม่แน่ใจนะครับว่ามาตราก่อนหน้านี้มันจะมีในเรื่องของการเขียนการอุทธรณ์ไว้หรือเปล่านะครับเพราะว่า ต้องยอมรับว่าแอดมินเนี่ยอ่านหนังสือ ไว้นานแล้วนะครับตั้งแต่ก่อนที่จะสอบบรรจุได้นะครับฉะนั้นหลังจากสอบบรรจุได้ก็วางมือไปนิดหนึ่งแต่มันยังพอจำเค้าโครงได้นะครับ ฉะนั้นคิดว่าน่าจะจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดก็มาทักที่คอมเมนต์ได้นะครับว่าผิดอย่างงู้นอย่างนี้นะครับก็ยินดีรับฟังนะครับแต่ว่าด้วยความห่วงใยทุกท่านก็เลยจำลองโจทย์ข้อนี้ขึ้นมาว่า ท่านจะตอบได้หรือเปล่านะครับส่วนใหญ่เสียงแตกนะครับจะเลือกคอควายกันเยอะเลยนะครับ แอดมินให้เหตุผลไปแล้วนะครับส่วนท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อแอดมินก็เป็นวิจารณญาณของท่านแล้ว นะครับ ไปตัดสินเอาเองว่าเนื้อหาณตรงนั้นเนี่ยเขาพูดถึงยังไงบ้างนะครับแต่ว่าเจตนาของแอดมินก็คือว่าจะพูดถึงเรื่องของ keyword สำคัญในแต่ละมาตรามากกว่านะครับฉะนั้นมาตรา97การลงโทษข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่กระทำผิดนั้นจะต้องทำเป็นคำสั่งและก็เคยออกข้อสอบของอาชีวศึกษามาด้วย นะครับในรอบปี59หรือ60เนี่ยแหละครับถ้าจำไม่ผิด นะครับ เสียงแตกไปตอบคอควายเยอะนะครับฉะนั้นถ้ายึดเฉลยตามแอดมินหลายท่านก็ผิดนะครับ อาจจะมีความรู้จากติวเตอร์ท่านอื่นมาอันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับก็เป็นเรื่องของการให้ความเข้าใจนะครับหรือว่าท่านเข้าใจไปเองว่ามันต้องตอบคอควายนะครับอันนี้ก็ไม่ว่ากัน นะครับถ้าเชื่อแอดมินก็เป็นจอจานนะครับ แล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟัง รับชมเนื้อหาที่เราบรรยายไปด้วยนะครับถ้าคิดว่าเหตุผลเป็นแบบนี้ต้องตอบจอจานก็ต้องจอจานแบบนี้นะครับ ฉะนั้นแอดมินยึดตามเหตุผลของแอดมินเป็นจอจานนะครับการลงโทษให้ทำเป็นคำสั่งซึ่งจะระบุเป็น keyword สำคัญในมาตรา97นะครับ ไปอ่านในพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา2547นะครับ ไม่มีเนื้อหาอ่านไม่ต้องการซื้อเข้าเว็บราชกิจจานุเบกษาพิมพ์ชื่อพรบเห็นแล้วดาวน์โหลดเสร็จปริ้นแล้วเอามาอ่านมาเลคเชอร์มาย่อเสร็จก็มาตั้งคำถาม นะครับแต่ถ้าขี้เกียจตามที่แอดมินพูดมาจบอยู่ในเล่มสีฟ้านะครับเนื้อหาทุกอย่างมีให้ครบมีในส่วนของชี้แนะ แนวทางว่าตรงไหนมันควรจะโฟกัสตรงไหนไม่ควรโฟกัสนะครับเนื้อหาตรงไหนไม่ค่อยดีตัดออกนะครับเอาเฉพาะที่มันเชื่อมโยงกันมาให้ นะครับอ่านจบมีข้อสอบทำท้ายเรื่องตรงนี้ด้วยนะครับไม่ต้องไปคิดเอง ถ้าผ่านข้อสอบแอดมินไปได้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับเพราะว่าตอนแอดมินอ่านหนังสือสอบก็จะใช้กระบวนการแบบนี้เกือบทั้งหมดนะครับ นั้นผลลัพธ์ที่แอดมินได้ก็คือมันเกินคาดครับ ไม่ใช่เกินคาดหรอกก็คือแบบมันก็ตรงตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับ วางไว้ว่าจะสอบได้ลำดับที่เท่านี้เท่านี้นะครับก็ได้จริงๆนะครับฉะนั้นวิธีการของแอดมินเนี่ย มันจะออกแนวแบบพิสดารนะครับออกแนวบ้าโลกนะครับถ้าท่านไปเจอติวเตอร์สายย่อมาก่อนเนี่ย นะครับเรามาเจอแอดมินเนี่ย ก็อาจจะ ไม่ถูกกันก็ได้นะครับเพราะแอดมินไม่เคยให้ท่านไปอ่านหนังสือย่อของใคร นะครับแอดมินอยากให้ท่านเริ่มต้นจากการอ่านเนื้อหาแล้วท่านไปย่อเองอันนี้ถึงจะได้ประโยชน์ นะครับฉะนั้น แอดมินเคยอ่านหนังสือย่อของหลายคนมาแล้วเนี่ยได้ก็จริงนะครับแต่มันได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย นะครับที่พูดแบบนี้ก็เพราะว่า เคยอ่านหนังสือย่อไปอ่านไปสอบกับเขาเนี่ยไปตอบคำถามไม่ค่อยได้นะครับก็แปลกเหมือนกันหรือมันเป็นเฉพาะแอดมินก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็ฝากนะมันเป็นประสบการณ์ที่เอามาเล่าให้ฟังถ้าท่านเชื่อ ก็เชื่อถ้าท่านไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับต้องพิสูจน์ด้วยตนเอง นะแต่โดยส่วนใหญ่คนที่สอบได้ที่1เนี่ยนะครับ หรือคนที่สอบได้อันดับต้นๆเนี่ยเขามักจะอยู่กับเนื้อหาก่อนแล้วค่อยมาลงเอยกับส่วนของเนื้อหาย่อที่เขาย่อเอง ต้องใช้คำนี้นะเพราะ คนที่ย่อคือคนที่รู้ว่าสิ่งที่ย่อนั้นมันมีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ อารมณ์จะประมาณนี้นะครับแล้วเขาก็ไปไล่ทำแบบฝึกหัด 10,000 ข้อ 20,000 ข้อ คือแบบฝึกหัดไหนเขาก็ไล่ทำหมดนะครับแบบทดสอบกขงจะมี7ตัวเลือก8ตัวเลือก เขาไล่ทำหมด นะครับอย่างเพจเราเนี่ย ถามว่าทำไมไม่มี4ตัวเลือกเหมือนข้อสอบเลยนะครับก็บอกตรงๆว่าไม่อยากให้มี4ตัวเลือกครับ อยากให้มี5ตัวเลือก <laughs> นะครับจริงๆนะถ้าคนมันจะตอบได้มันไม่เกี่ยวกับตัวเลือกหรอกครับ นั้นตัวเลือกมันเป็นเพียงแค่ตัวที่มาสร้างความวิกฤตการณ์ในระบบความคิดของท่านแค่นั้นเองว่าท่านจะนิ่งพอไหมนะครับฉะนั้นต่อให้มันมี10ตัวเลือกเนี่ยถ้าท่านรู้จริงนะท่านตอบได้ท่านมีเหตุผลจบแค่นั้นเอง นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการอ่านหนังสือการเตรียมตัวของแอดมินแล้วก็หลายๆคนที่เคยสัมภาษณ์เข้ามานะเขาบอกเขาประสบความสำเร็จเพราะเขาอ่านแบบนี้แหละนะครับ น้อยคนนักที่ ไม่อ่านหนังสือแล้วจะประสบความสำเร็จนะครับอันนี้เท่าที่แบบทราบๆมานะ งั้นถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วคิดว่าน่าจะเป็น คือบางคนก็ฟังแล้วอาจจะได้แรงบันดาลใจแต่บางคนฟังแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่เลยก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ส่งต่อประสบการณ์ดีๆให้ท่านนะครับ เอาละครับในช่วงเวลานี้นะครับก็น่าจะเพียงพอแล้วเพราะว่ามีภารกิจต่อนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับเดี๋ยวจะลงคลิปยามว่างให้ฟังเรื่อยๆนะครับ คำถามที่เอามาถาม ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะไปออกในข้อสอบจริงหรือเปล่าแต่อยากถาม นะครับถ้าท่านอยากตอบท่านก็ตอบแล้วเรามาดูเฉลยกันในคลิปต่างๆแบบนี้นะครับ นะครับ เชื่อหูไว้หูอย่ามาเชื่อแอดมินทั้งหมดนะครับ ท่านต้องเชื่อตัวท่านเองด้วยนะครับท่านวางแผนอ่านหนังสือแล้วก็ต้องเชื่อตามแผนที่ท่านวางเดินตามแผนที่ท่านวาง นะครับมันจะประสบความสำเร็จได้ก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านนะเพราะว่าท่านเป็นคนไปสอบนะครับท่านไม่ต้องมาแบบเหมือนกับว่า เหมือนกับจินตนาการว่าเอ้ยตอนนี้เราจะเก่งหรือไม่เก่งอะไรยังไงนะครับคือทุกอย่างมันวัดกันที่ห้องสอบนะครับสภาพแวดล้อมข้างนอกห้องสอบเนี่ยที่เรากำลังเตรียมตัวอยู่เนี่ยมันไม่เหมือนกันกับในห้องสอบนะในห้องสอบพอเข้าไปปั๊บ เจอข้อสอบปั๊บตื่นเต้นบางคนตื่นเต้น10นาทีบางคนตื่นเต้นแค่1นาทีแล้วก็เริ่มตั้งสติแล้วทำข้อสอบได้ นะครับ ฉะนั้น ณวันที่เตรียมตัวกับวันที่อยู่ในห้องสอบมันคนละอย่างกันนะครับแต่ถ้าท่านเตรียมตัวข้างนอกไปดีในห้องสอบ มันก็จะดีด้วยนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ